ยอซอง สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะพาทุกคนนะคะ ไปหาผลไม้ป่านะคะ ซึ่ง ผลไม้ตัวนั้นนะคะ เราเรียกว่า จืนจัวชางนะคะ ก็คล้ายๆองุ่นนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่ายังไงนะคะ รู้แต่ภาษาม้งนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูนะคะ ว่าต้นจืนจัวชางเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ไปเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ ค่ะผลไม้ป่าวันนี้นะคะ ที่พามาดูนะคะก็คือ ลักษณะใบของเขานะคะ จะ เป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะใบของเขาจะเป็นแบบนี้นะ ก็คือจะแบบเขียวนะคะ เขียวตลอดฤดูกาลนะคะ จะไม่มีการแบบ ผลักใบอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ มียอกแบบอ่อนๆตรงนี้นะคะ ยอกอ่อนๆตรงนี้นะ เราสามารถแบบเก็บมารับประทานได้เลยนะคะ เขาจะมีรสชาติเปรี้ยวมากเลยนะคะ ยอดตรงนี้นะคะ นี่อันนี้ก็มียอดอ่อนๆนะ อวบๆด้วยนะคะ สวยๆด้วยนะคะ ยอดตรงนี้ เราสามารถเก็บแล้วก็นำมารับประทานได้นะคะ มันจะเปรี้ยวๆนะคะ แต่มันจะไม่ฝากนะคะ ถ้าเป็นยอดตัวนี้นะคะ ก็หลังจากที่แบบถ้าเขาโตเต็มที่เนี่ยยอดตัวนี้ก็จะแบบเป็น คล้ายๆแบบเถาวัลย์เนาะก็คือจะเลื้อยเลื้อยไปนะคะเลื้อยไปแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือมันเลื้อยแล้ว เลื้อยไปนะคะ แล้วก็ถ้าแบบอายุเขาแก่เต็มที่พอ ประมาณ ตรงทางด้านหน้านี้นะคะเขาก็จะออกลูกเนาะ ลูกของเขาก็จะเล็กมากๆเลยนะคะ ช่วงที่กำลังออกผลนะคะ ก็น่าจะเป็นช่วงประมาณ ช่วงเดือน มีนาอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็จะเริ่มออกผลแล้วนะคะ แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนกรกฎานะคะ ก็คือเริ่มสุกแล้วนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะคะว่า ผลไม้ป่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ กำลังจะสุกนะคะ ก็คือ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ก็แบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นช่อๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ลูกที่สุกแล้วก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ น้ำเงินแบบนี้เลย แล้วก็มีลูกที่ยังไม่สุกนะ ก็จะเป็นสี เขียวๆอยู่นะคะ ซึ่งอันนี้มีทั้งต้น มีทั้งลูกที่สุกแล้วก็ลูกที่ยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่า ต้นนี้มีเยอะไหมนะคะ น่าจะเยอะเนาะเพราะว่าเห็น ต้นนี้ มีเยอะเหมือนกันนะนี่ อันนี้ก็คือวันนี้ เรามาเจอนะคะ เจอผลไม้ป่าตัวนี้นะคะ ซึ่งก็ลูกของเขาก็ดกนะคะ ไม่ใช่ไม่ดกนะ ดกมากเลยนะคะ ก็จะมีทั้งลูกสีที่ สีเขียวนะคะ แล้วก็ลูกสีน้ำเงิน แล้วก็ลูกสีม่วงนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ เป็นช่ออย่างนี้เลยนะคะ ซึ่ง ถ้าลูกที่เรากินนะคะ ลูกสีเขียวๆก็กินได้แล้วนะคะ ลูกสีเขียวๆนะกินได้นะคะ แต่มันจะเปรี้ยวๆแล้วก็ออกฝักหน่อยๆนะคะ แต่ถ้าลูกสีชมพูกับลูกสีน้ำเงินนะคะ เวลาเรากินเนี่ยก็ รสชาติของเขานะคะ มันก็จะหวานนะคะ มันจะไม่ค่อยฝากเท่าไหร่นะคะ ซึ่งถือว่า ต้นที่พามาดูในวันนี้นะคะ ก็ มีเยอะนะคะ ไม่ใช่ไม่เยอะนะ นี่ ก็เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่ก็ถือว่าก็โอเคค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นช่อๆแบบนี้เลยนะคะ เยอะเหมือนกันค่ะ ก็คือ ต้นของเขานะคะ ก็ ถือว่าช่วงนี้นะคะ ออกแล้วนะคะ ออกแล้วก็สุกแล้วนะคะ เราสามารถนำมารับประทานได้นะคะ ซึ่ง ผลไม้ป่าตัวนี้นะคะ ภาษาม้งของเรานะคะ เราจะเรียกว่า จื้อ จัวชางนะคะจื้อจัวชางนะ ภาษาม้งเราเรียกว่าจื้อจัวชางนะคะ นี่อันนี้นะคะเป็นจื้อจัวชางนะ ที่จริงถ้าสมมุติว่าเราแบบ สามารถเก็บแบบนี้แล้วก็รับประทานได้เลย นะคะ หรือว่าไม่อย่างนั้นเราก็สามารถแบบ นำไป อย่าให้มีรสชาติเนี่ยเราก็นำไปตำนะคะตำกับ พริกก็ได้พริกกับเกลืออะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะให้แบบมีรสชาติเผ็ดไปด้วยนะคะ อร่อยนะคะ ผลไม้ตัวนี้นะคะ ก็ จื้อจัวชางนี่ก็เป็นภาษาม้งเนาะที่เราเรียกผลไม้ตัวนี้นะคะ ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่ายังไงนะคะ คือเขาก็จะคล้ายๆองุ่นเลยนะคะนี่ แต่ลูกของเขามันเล็กค่ะเล็กมากๆเลย ช่วงนี้ก็ถือว่ามีสีสันที่สวยงามแล้วนะคะ ก็คือมีสีน้ำเงินแล้วนะคะ ลูกสีน้ำเงิน สีน้ำเงินแล้วก็มีลูกสีม่วงด้วยนะคะ สวยค่ะเป็นช่อใหญ่ๆเลยค่ะ เราจะเก็บผลไม้ป่าตัวนี้นะคะ ไปฝาก เด็กๆนะคะที่บ้านนะ จะเก็บเป็นพวงๆแบบนี้เลยนะคะ ช่วงนี้ก็สุกแล้วนะคะ นี่ เวลาเราเก็บก็ หักออกมาเป็นช่อๆเลยนะคะ ให้เหมือนองุ่นเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะก็สวยๆเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เราจะเก็บไปฝากลูกๆของเรานะคะ อันนี้ เก็บเป็นช่อๆประมาณนี้เลยนะคะ เราจะเก็บนะคะ เอาไปฝากเด็กๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูช่อที่แบบมัน จะสุกแล้วจริงๆนะคะ ช่อที่แบบมีสี ที่มีลูกสีน้ำเงินกับลูกสี ม่วงเยอะๆนะคะ อันนี้เราจะเก็บไปฝากเด็กๆที่บ้านนะคะ พอดีวันนี้เด็กๆไม่มานะ ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะคะ ปกติต้นที่หนาเนี่ยมันจะหนากว่านี้นะคะ มันจะหนาแล้วก็เยอะกว่านี้นะคะ นี่ ได้แล้วนะคะ อันนี้ วันนี้เราจะเก็บเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไว้ให้แบบ คนอื่นที่เขามาเนี่ยเขาจะได้แบบ นำมารับประทานด้วยนะคะ หรือว่าให้นกให้กาได้กินด้วยนะคะ ก็เราจะเก็บประมาณเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็เก็บนะคะ ก็เก็บประมาณขนาดนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวจะไปฝากเด็กๆนะคะ ก็คือช่วงนี้ก็ ผลไม้ตัวนี้นะคะ ก็จะมีรสชาติแบบหวานแล้วนะคะ มันจะไม่เปรี้ยวเนาะ และไม่ฝาดนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ลูกที่สี ม่วงๆนะคะ ก็จะ ลูกสีม่วงๆกับลูกสีน้ำเงินเข้มๆนะคะ นี่แบบนี้นะคะ เขาจะมีรสชาติหวานนะคะ หวานเนาะไม่เปรี้ยวนะ แต่ว่าถ้าเป็นลูกสีเขียวๆนะคะ เขาจะมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ ก็ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการนะคะ ให้แบบ เพิ่มรสชาติให้แบบเผ็ดๆอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็เก็บแล้วก็นำไปตำนะคะ ตำกับ พริกแล้วก็เกลือนะคะ ก็จะเพิ่มอีกรสชาติมานะคะ ก็คือรสชาติที่แบบ มีทั้งเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเก็บไปฝากเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆได้รับประทานนะ พอดีมีลูกเนาะ ลูกอยู่ที่บ้านก็เลยเก็บไปให้นะคะ ปกติผลไม้ป่าตัวนี้นะคะ ลูกเขาชอบกินนะคะ ชอบกิน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือลูกของหนูนะคะ ก็ชอบแบบนำไปตำนะคะ ตำแล้วก็ ไปตามนะคะ ไปตามให้มีรสชาติอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะนำไปฝากเด็กๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเด็กๆเขามีความสุขไหมวันถ้าแบบ เราเก็บผลไม้ป่าแบบนี้ไปให้เด็กๆนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไป ดูเนาะว่าเด็กๆเขาดีใจขนาดไหนนะคะ ค่ะนี่นะคะเราก็นำผลไม้ป่าที่เราเก็บได้แล้วนะคะ มาให้เด็กๆเนาะ ก็อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยนะ มีรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
หวานกับเปรี้ยวค่ะ
หวาน แล้วก็เสร็จ หวานแล้วก็เสร็จ
หวานแล้วก็เปรี้ยวนะคะ
แล้วก็อาเซ
เสร็จคือยังไงไม่เข้าใจ
เส
เสก็คือจะเป็นภาษามงเนาะพอดีเด็กๆไม่รู้นะคะ เสก็คือมันจะฝากหน่อยๆเนาะถ้าเป็นลูกสีเขียวๆเนี่ยมันจะฝากหน่อยเนาะ แต่ถ้าลูกสีน้ำเงินเข้มๆหรือว่าลูกสีม่วงเนี่ยมันจะมีรสชาติหวานนะคะ ก็ เอาผลไม้ป่าเนาะที่เมื่อกี้ไปเก็บมานะคะ ให้เด็กๆกินแล้วนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ